มีปัญหาข,ขั้นแรกก็คือหัวเข่าคับเริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ยกขาก็แกลบครับแกลบใช่ฮะ <5, 000. S 1> ยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้นอืฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลเช็คครับจะผ่าละครับ,รบข้างเดินหนึ่งแสนแปดมื่นห้าันบาทข้างละข้างละผมผมก็ตัดสินใจเอาแล้วครับ ตัดสินใจแล้วเอาเอานี่คือตัดผ่าตัดน่แล้วมัอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทานครับอาจารย์สูทิงบอกเฮียอย่าเพิ่งไปเลยโรงบาลไม่หนีไปไหนผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้วครับวันที่สิบหกนะฮะจำไว้นะฮะสิบหกผมนั่งตรงนั้นเนอืมผมซื้อไปเลยอืกลับบ้างใครอยากหายแบบผมนะสี่ี่ี่ ไม่ใช่หวยนะสีส่สไม่ใช่ใบหวยมือละฮะสีสามมือสามมือผมหนักกว่าน,นั้นเนี่ยนะผมเข้าห้องน้ำนะครับไม่ใช่พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่เกล็ก้าไในใช่ไหมเรยาผมทำเราอสแตนเลสเลยคนพิการเนี่ยต้องจับทีละข้างครับ,รบโทษทีนะฮะใส่ทีละข้างใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่เกง็กข้ายาวใส่ปั๊บ ผมออกมาเรียบร้อยมันมันลำบากมากอะครับแล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะไข่ห้างคุณลองไข่ไข่ห้างดิครับคุณยกขาไข่ห้างเดิอ่าฮะใช่แต่ผมตะกอดนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะแล้วอยู่ดีผมสบายไหมผมสบายโอ้แล้วก่อนนี้คุณท่านด็อกเตอร์ครับ อย่างนี้ครับต้องอย่างนี้ครับครับอย่างนี้ผมสบายครับดรผมขอบคุณดรนะ